We can watch Ted Lasso, okay?
ทั้งหมดนี่คือเป็นเงินไทยพันสองหมดแล้วลูก พันสองพันสาม หน้าตาดีขนาดเลยลูก
เจ้าว่าเลาสิเป็นบ่
เป็นหยัง
พึ่ง
หึ
เออ ตั้งใจเรียนพักผ่อนเรียนหนังสือ Jonathan, you know uh, the number insurance, right?
Too funny, you're too funny. You are too funny.
มากินซูชิเด้อจ้ะเบิ่งนี่สิให้เบิ่ง นี่เทมปุระกุ้ง เทมปุระ อันนี้ลูกข่อยโบยไปแล้วหนึ่งคำ มีแซลมอนกับหยังก็ลูกปลาไหลเนาะ
อืมแซลมอนกับทูน่า
อันนี้หยังนี่ crab
อืมฮึ
อืม อันนี้คือปลาหมึก
มีอีกกล่องแต่ว่าลูกโซยไปแล้ว
ลูกกินไปแล้วหนึ่งคำเอาให้เอี้ยนะลูก
ลูกหิว เอาไปละ
แม่แป๊บ
อืม
แม่กินได้บ่
อืม
กัปตัน
อืม มันคือกันบ่ลูก
อืมฮึ
แซ่บ
อันนี้บ่แซ่บเนาะ
บ่
อืม
มันกินเทื่อที่สอง
บ่แม่นมันบ่แซ่บคือจั่งตอนแรก
อืม
คือตอนนั้นหิวก็บ่รู้
อืม แซ่บมันบ่ได้กินโดนลูก
อืม
ไปเช็ดคิ้วมันแน่ลูก
อ่าคือคือ ท้องมันเหม็นเหรอ
แซ่บ อันนี้แซ่บ อันนี้ปลาบ่ลูก
บ่
แก้วกินอันนี้เบิ่งลูก
ปูอัด
บ่
อืมแกค่อยกินเหรอ
อืม
บ่แม่นปูเดะ
อ๋อ crabmeat
อันใหม่บ่
มึงลูก
แม่กินโลด
อันใหม่หอมเจียว
เนื้อปูปลอม
อืม อันนี้ปลาไหลบ่ลูก อิหยัง
อิหยังก็บ่รู้
แซ่บอยู่บ่
ซื่อซื่อ
แม่ว่าอันนี้แซ่บเนาะ ลูกไปเมาแต่ถ่ายรูปหมู่กินมา
ต้องสตอรี่โอ้ยสตอรี่
ต้องสตอรี่แล้ว เผลอแดกเลย มาแม่อาปากเลย ทาย
โอ้ย กินแล้วก็คายเจ้าน่ะ ปลาน่ะ
ฟิวเจอร์เทา เฮ้ยฟิวเจอร์นี่งามอยู่
แซ่บลูกแม่อิ่มแล้วกินเด้อ ไม่ไหวแล้ว
แม่มาถ่ายรูปกัน
เอาเข้าไป
โคตรเฒ่าเลย
ถ่ายรูปกันโลดกูอิ่มละ
อืม
กูกินจนกูอิ่มละ
โอ้ปากมันหืม
แม่เอา
อืม โอ้นมใหญ่เลยวะ <laughs> กินเนี่ยลูกแม่อิ่มแล้ว อิ่มแล้วล่ะจ้ะกินบ่หมดดอกคุณยัง ถึงหมดนี่ราคาพันกว่าเนาะ มันมันสี่สิบ สี่สิบกว่าเหรียญสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองเหรียญ คูณสามสิบสามก็ตกไปพันกว่าจ้ะ
เงินคุณละ
ถามว่าอิ่มบ่ อิ่มบ่หมด <laughs> จ้ะอิ่ม มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า
เหรียญดอลลาร์ฟิวเจอร์ เงินนะ